หาดูยากที่สุดในโลกเพื่อน เนี่ย ผมจะถ่าย เอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เพื่อนผมจะได้ไปเวลาไปเจอเนี่ยไปเจอขอบข้าง เป็นการปาดยุคโบราณ100 กว่าปีเป็นการปาดด้วยเส้นตอกหรือของมีคมตัดเนี่ยเราไม่ทราบ เนี่ย ขอบข้างอย่างเงี้ยเพื่อนเป็นการปาดยุคโบราณ เพื่อนไปดูพระเผื่อไปเจอเป็นพระแปลกๆเก่าๆเป็นการตัดมือยุคโบราณเพื่อนไปดูองค์ขุนศรีเนี่ยไปดูภาพก็ได้ เป็นการปาดอย่างเงี้ยเพื่อน เป็นการปาดหรือองค์อื่นๆก็แล้วแต่องค์ดังๆที่อยู่ในตำนาน10 องค์20 องค์ตามตำนานที่ถ่ายออกมาในหนังสือเล่มใหญ่ๆอ่ะ เป็นการปาดข้างนั้นเลยเพื่อนไปดูฮะ ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมคมกริบกริบเพื่อนไปดูไม่ใช่วัดระฆังอ่ะ พระแท้เพื่อนไปดูเลย ขอบข้างเป็นการปาดแบบนี้ทั้งนั้นเลย ทุกองค์เลยผมฟันธงเลยนะ ฟันธงเลยเป็นการปาดแบบนี้ทุกองค์เลยเพื่อนเนี่ยไปดูฮะ เป็นการปาดสมัยยุคโบราณทั้งนั้นเลยเป็นการปาดด้วยมือด้วยเส้นตอกเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ในพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็ริ้วร่องรอย คือใบประกันขั้นสูงสุด เนี่ยไม่มีใบนี้นะเพื่อน เนี่ยเสียตังค์ฟรีทันทีเลย ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยริ้วร่องรอย13ประการ ไปศึกษา หนังสือเก่าๆของท่านบรมครู และเพื่อนจะรู้เลย13ประการ แล้วก็เพื่อนจะไม่เห็นอ่านตำราอย่างเดียว ท่องกันเป็นตำราเลยเล่ากันเป็นนิทาน รอยปูนายนอนร่นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหงด้านหลังเป็นเกล็ดกระดี่คล้ายๆรากใบผักชีรูพุนหลุมโพรง เนื้อย่นสังขยาแต่ไม่เห็น ไม่มีใครมาแสดง เนี่ยรังปลวกโบราณเนี่ยรังปลวกโบราณไม่มีใครมาแสดง ช่องนี้มาแสดง เนี่ย มาคุย มาโม้ให้ฟังมาแสดงให้ดู เป็นวิทยาทาน ทำบุญให้สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย ให้โลกรู้ให้โลกเลย ว่าพระสมเด็จวัดระฆังอย่าได้คิดทำเทียม อย่าได้หลอกคน หลอกคนไม่ได้ สมเด็จท่านไม่ยอม อย่าเอาพระของท่านไปหลอกคนในพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุด ยากทำเทียม เนี่ย มาช่วยคนแล้วคนไทยต้องได้เห็นที่ผมบอกคนไทยต้องได้เห็น เนี่ย คนไทยต้องได้เห็น เนี่ยในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนี่ร่องรอยเนี่ยนี่ร่องรอยเนี่ยเพื่อน500 ล้านจ่ายไปเลยแล้วไม่ต้องขอใบประกันกลับบ้านเลยเนี่ย จ่ายเงินสดไปเลย หายากที่สุดในโลก ไม่มีในโลกนี้หายากไม่มีใครเอามาให้ดู เนี่ยริ้วร่องรอยต้องเกิด ต้องมีจึงจะเป็นวัดระฆังถ้าไม่มีไม่เกิด บ่ใช่วัดระฆังเนี่ยผมพูดเสียงแห้งอีกแล้ว เนี่ยถ้าไม่มีไม่ยังบ่ใช่วัดระฆังแล้วเพื่อน เนี่ยขอฟันธงเลย นี่แหละ ขอบข้างยุบแน่นคนยุคโบราณนะ รูปคลำคลำทำขอบข้างยุบแน่นหนึกแน่นหนึกนวล เนี่ยเอกลักษณ์เนี่ยตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเขาต้องหนึกต้องแน่นต้องนวล นี่การปาดยุคโบราณเนี่ย รอยปาดเนี่ย ผมขอ10 ล้านอีกเนี่ยผมขอมาถ้าเพื่อนผมดูทุกคลิปเพื่อนจะรู้เลยผม รังปลวกก็10 ล้าน ก้อนมวลสารพุทธคุณก็10 ล้านเนี่ยรังปลวก10 ล้าน รอยปาดเนี่ยต้อง10 ล้านเพราะว่า เป็นการแยกอ่ะ เป็นการแยกว่า มีเฉพาะวัดระฆังวัดเดียวอ่ะ เนี่ยวัดอื่นไม่มีไงเป็นการแยกเลยครับเพราะฉะนั้นต้องขออีก10 ล้านเนี่ยค่ารอยปาดอย่างเงี้ย ค่ารอยปาดเพราะมันมีรอยปาดแบบนี้ก็ เราเช่นต่ออีกเนี่ย10 ล้าน เนี่ยขอ10 ล้าน เนี่ยเพื่อนผมยิ้มเลย ทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะว่าที่ผมขอ10 ล้านนี่หมายความว่า เราต้องหนักแน่นนะเพื่อนหนักแน่นไม่ก็ได้โม้แต่หนักแน่นไงว่าถ้ามีอย่างนี้ เนี่ยถ้าไม่มีอ่ะหมายความว่ายังไงอ่ะ เนี่ยถ้ามีผมก็ต้องขอ10 ล้านนะเนี่ย ต้องขอ10 ล้านก็คือของความจริงอ่ะเนี่ยความจริงเพราะว่าไม่มีคุณไปเจอคุณไม่เจอไงคุณไม่เจอไปเจอที่ไหนได้เนี่ยอ่ะ10 ล้านเนี่ยการปาด เนี่ยการปาดนี่รังปลวกนี่รังปลวกโบราณเนี่ยนี่10 ล้านไม่มีในพระเกเราไม่คุยถึงนะ พระเกจิยังมาไม่ถึงยังไม่เกิดเนี่ยร่องรอยด้านหลังเนี่ย ในรังปลวกเนี่ยต้อง10 ล้านเนี่ย อันนี้50 ล้านอันนี้เปิด50 ล้านค่าเปิด เนี่ยเพื่อนผมยิ้มเลยแหละเพราะว่า เราต้องเน้นแล้วต้องเน้น เราจะมานั่งอึกอักอึกอักแบบนี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวคนเสียเงิน เพราะฉะนั้นเราไม่ให้คนเสียเงินไง ที่พูดเนี่ยช่องผมเนี่ยไม่ให้คนเสียเงิน ให้เหลือสตังค์ไงผมบอกให้เหลือสตังค์ ให้เหลือสตังค์เอาไปไว้กินข้าว ไว้จ่ายค่าเทอมลูกไปโรงเรียนช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย มาดูฟรีพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยค่าอบรมก็ไม่ต้องจ่ายเนี่ย ดูฟรีหมดเลยเพื่อนผม ดูฟรีเข้ามาดูเข้ามาเซฟ เข้ามาดูกันหลายๆครั้งเนี่ยเข้ามาดูเหอะ แล้วให้เพื่อนไปท่องโลกเลยโลกวัดระฆังเราไม่ไปยุ่งที่อื่นเลยให้เพื่อนไปท่องในโลก ขึ้นไปอยู่ที่สูงที่สุดแล้วมองลงไปอะมองลงไปเจอไหมเนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังอะทำไมแพงมากอะเพื่อน เนี่ยที่ท่านเซียนแล้วผมไม่รู้จักเซียนนะ ท่านบอกว่าเช่าภูเก็ตไปขายที่เชียงใหม่ก็ได้ ของแท้ไง เนี่ย เช่าเชียงใหม่ไปขายปาดังเบซาก็ได้ เนี่ยเช่าเมืองไทยไปปล่อยที่ นิวยอร์ก 1,000 ล้านก็ได้เพราะว่ามีไม่มาก หายาก 1,000 ล้าน 10,000 ล้านใครจะไปรู้พระสมเด็จมีน้อยที่สุดในโลกเนี่ย เป็นวัสดุมงอันมีค่าอันเป็นมงคล เนี่ยที่แพงที่สุดในโลก เนี่ย เพราะฉะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ยากที่สุด แล้วไม่มีใครเอามาให้ดูเพื่อนไปท่องได้เลยไปท่องดูเลยนะเพื่อนท่องโลกพระสมเด็จเนี่ยผมบอกเนี่ยขอบข้างนี้จ่าย10 ล้านนะครับเนี่ย10 ล้าน ค่าขอบอย่างเดียวนะครับเนี่ยค่าตัดขอบอย่างเงี้ยเนี่ยตัดขอบเนี่ยตัดขอบอย่างเงี้ยเนี่ยตัดแบบเนี้ยตัดกรอบแบบยุคโบราณอย่างเงี้ย จ่ายมาเลย10 ล้าน เนี่ยจ่ายต่างหาก10 ล้านเนี่ย นี่นะนี่ยังไม่ได้ปาดยังเหลือให้เห็นอยู่เป็นปีกให้ดูง่าย พระสมเด็จวัดระฆัง ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาชมเนี่ยมาชมจนจบบางคนชมจนจบแล้วก็ มาดูซ้ำเนี่ย มาดูซ้ำไม่ได้หลอกคนเพื่อนผมไม่มีเวลามาหลอกคนแล้ว เนี่ยมาช่วยคนไม่มีเวลามาหลอกคนแล้ว แล้วให้เพื่อนไปเปรียบเทียบที่อื่นไปท่องโลกได้เลย ว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีแบบนี้ไหมเนี่ย ทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อทั้งธรรมชาติที่ผมบอกว่า3 หลักถ้าเต็มล้าน วัดระฆังขอโชคดี